วันนี้จะให้เจ๊ปามาสอนคิดเลขเร็วนะคะ
มือซ้ายอ่ะคือหลักหน่วย
นี่มือขวา
เอา
สิบสองบวกสามสิบห้าบวกสามลบเจ็ดลบสองบวกห้าสิบเก้า
พี่น้องป .สี่ สวัสดีจ้า เย้
อ่ะ
เหงาเหงาไม่มีใครอยู่
สองคน
เพราะว่าเราได้ตัดความสัมพันธ์กับอีกสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่เพราะว่าไม่ยอมเก็บที่นอน
ใช่ก็เลยไล่ออกแม่ง
ก็เลย อืมไล่ออก เราสองคนจะมา
คิดเลขกันเนื่องจากว่าน้องปายเป็นคนที่โง่เลขมากมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ
เออคิดเลข แต่เจ๊ก็โง่เหอะ
ไม่ก็เจ๊ปาล์มก็เรียนบัญชีมา
แต่ว่าไม่เกี่ยวเลย
เป็นสาวบัญชีนักคิด
หกสิบห้า บวก
วันนี้ก็เลยจะให้เจ๊ปามาสอนคิดเลขเร็วนะคะ ซึ่งเจ๊ปาเขาก็จะมีแบบหลักการอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีใครเข้าใจ
อืมเนี่ย จริงๆโรงเรียนเขาสอนนะเราเรียนโรงเรียนเดียวกันเขาสอน
เขาสอน
แต่
แบบ
อ่ะเดี๋ยวเจ๊อาจจะบอกโจทย์
ทดลองก่อนเหรอ ทดลองก่อนเข้าเรียนจริงอ๋อ
เป็น pre-test แล้วเจ๊จะจับเวลาว่ากี่วิ
กี่วันดีกว่า
ข้อแรก
ไม่เกินความสามารถหรอก
ไม่ต้องใช้มือก็ได้นะใช้อะไรก็ได้เลย
ไม่ได้ใช้มือกูสวดมนต์อยู่
โจทย์ข้อแรกสิบสอง
อืม
บวกสามสิบห้า
อืม
บวกสามลบเจ็ดลบสองบวกห้าสิบเก้า
อืม
เดี๋ยวนะจะเวลาตรงไหนนะ
สิบสองบวกสามสิบห้าบวกสามลบเจ็ดลบสองบวกห้าสิบเก้า
ตอบหนึ่ง
สิบสองบวกห้าบวกสามลบเจ็ดลบสองบวกห้าสิบเก้า
หนึ่งร้อยตอบหนึ่งร้อย
มั่นใจไหม
มั่นใจ
หนึ่งร้อยเป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เย
งถูกต้อง
้ จ้าแต่ชัวร์เว้ย เราจะเริ่มหลักสูตรกันเลยไหม
เริ่มหลักสูตร
โอเคได้ค่ะคุณครู
อ่ะ มือซ้ายอ่ะคือหลักหน่วย
นี่มือขวา
เอา <laughs> ขอโทษนอกจากเรื่องคิดเลขอย่างอื่นก็คือทำอะไรไม่เป็นแล้ว <laughs> มือขวาคือหลักหน่วยมือซ้ายคือหลักสิบมันก็เลยบวกกันได้ถึงไม่เกินร้อยอ่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการคิดไวๆได้อืม
เออ เออใช่หลักหน่วยใช่ไหมมันก็จะไล่จากหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสามสี่สี่
ห้าอย่างนี้
ห้า
เออ
อ๋อ แทนที่จะเราจะเป็นหกก็เป็นห้าห้า
เอออย่างนี้คือห้า
หกเจ็ดแปดเก้
แล้วก็สิบ
อ๋อเพราะฝั่งนี้เป็นหลักสิบอ่าโอเค
อ่านี่คือหลักสิบ แล้วสิบเอ็ดก็ไล่ไป
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า
ใช่อย่างนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยก็สมมุติว่าเขาบอกว่าสองบวกห้าแล้วก็แค่ชูนิ้วเลขห้าขึ้นมาก็ได้ละเจ็ด
ก็จะเป็นเจ็ด อ๋อ
เอาแบบง่ายก่อนหนึ่งบวกสอง
บวกสอง
เออ
อืมก็เป็นสาม
อ่ะบวกห้า
ห้า
เป็นเท่าไหร่
แปด
อ่าใช่แล้วบวกสอง
อืม หนึ่ง
เออ
สองเอ้
ใช่ถูกต้อง
ย
แต่ว่ามันก็จะมีอีกถ้าสมมุติว่ามันเป็นเจ็ดใช่ไหมแล้วเราต้องบวกสามก็คือหนึ่ง
อืม หนึ่งอืม
ใช่ไหมสองสามเออก็จะเป็นคำตอบสิบ
อืม อ๋อ
อ่าแต่ถ้าสมมุติเมื่อกี้เจ็ดแต่ว่าจะบวกสี่ก็นับไป
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
เออถ้าลบก็เหมือนกันก็คือแค่นับเหมือนนับนิ้วอ่ะนับ
อืม เออ
ลบลงไปอย่างนี้
อืมสมมติว่าเก้า
ลบสอง
ก็เป็น เจ็ด
อ่าใช่ลบสาม
ใช่ไหม
<laughs> ลบสาม <laughs> ใช่หนึ่งสองแล้วสามใช่ไหมต้องเหลือ
สี่อ่าแล้วเพราะนี้มันห้าก็ต้องเหลือสี่อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจไหม
เออเหลือสี่ เออเออ
<laughs> เข้าใจแหละ <laughs> มันไม่ได้ยากอะไร
ถ้าไม่เข้าใจก็ซื้อเครื่องคิดเลข
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ถ่ายพี่น้องป .สี่ ไม่เคยใช้เลย <laughs> อันแรกเป็นบวกหมดเลยเก้าบวกสิบสองบวกสิบหก
อืม
บวกห้า บวกสามบวกหนึ่ง
กูยังอยู่ตรงเก้าบวกสิบสองอยู่เลยเดี๋ยวนะเก้าคุณครูสอนสองบวกสองแล้วคุณครูออกเก้าบวกสิบเก้าอ่ะครูก็ทำไม่ได้วะ
ชีวิตจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละเลขสังคมมันเป็นแบบนี้จิ๋ว
เหมือน เหมือนเวลาบอกว่าคุณครูบอกว่าออกข้อสอบง่ายมากแล้วคุณครูถามว่าส้มคืออะไรหนึ่งสีสองผลไม้
เออ เออ เก้า
เก้าบวก
บวกสิบ
สิบ
เก้าบวกสิบสองก็บวกขึ้นไปเลยสิบ
สิบ แปลว่าต้องวันนี้แล้วก็ หนึ่ง สองยี่สิบสอง
เก้า
ไม่ใช่ตอบยี่สิบเอ็ด
<laughs> อ่ะเก้าบวกสิบอ่ะแล้วก็บวกสองมันก็ต้องหนึ่ง
พร้อมๆกัน หนึ่งสองอ๋อโอเคขอจดอีกทีหนึ่ง
สอง อ่ะเก้าบวกสิบสอง
อืม
บวกสิบหก
สิบ หกสิบ สิบ
หก
หก
บวกห้า
บวกห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า
บวกสาม
อืม
บวกหนึ่ง
อืมสี่สิบหก
ถูกต้อง แต่ตอนนั้นน่ะจิ๋วเคยเรียนปะ
เคยเรียน
แล้วครูอ่ะเขาพูดเร็วมากเขาแบบ
เออแล้วทำไม่ได้
แต่มีคนนึงก็คือแบบเอามือแบบเหมือนนั่งแบบนั่งเฉยๆอ่ะแต่ว่าแบบทำอยู่ข้างล่างแบบ
อืม จริงเหรอ
มึงเก่งมาก
เออ โอเคบวกผ่านไป
อ่าถูกต้องแต่ลืมจับเวลาเนาะ
เอ ก็ถือว่าอืมก็
ก็ช่างมันถือว่าทำสำเร็จเป็นแบบ mission complete ละกันต่อไปลองลบเจ็ดสิบ
โอเค ใช่ โอ้โห เจ็ดสิบ
ลบสิบ
ลบสิบ
ลบยี่สิบ
อืม
ลบสาม
หนึ่งสอง ลบสามหนึ่งสองสามลบสามนี่ป่ะ
ลบห้า
ห้า
ลบสอง
สามสิบ
ถูกต้อง แต่หน้าจิ๋วตอนคิดอ่ะ
เกรง
เมม คือคิดเสร็จกูว่าเข้าโรงพยาบาล เออคือแบบต่อไปลองผสม
นี่อะไรอืม โอ้ย
ห้าสิบห้า
ห้า สิบห้า
ลบยี่สิบสาม
ลบ ลบยี่ หนึ่งสองสาม
บวกสิบห้า
บวกสิบ ห้า เอ๊ะตั้ง สิบห้า
บวกสอง
บวกสอง
ลบสิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ สิบสี่
คำตอบคือ
สี่สิบสาม
เป็นคำตอบที่
ผิด
สอนไม่จำเลยนะเทคนิคฉันบอกว่าไงฮะ
คุณหญิงคะดิฉันขอโทษ
ห้าสิบห้าลบยี่สิบสามอ่ะแล้วจิ๋วลบไปแค่นี้
นะ อ่า อ๋อมันต้องลบหนึ่งสองหนึ่งสองสามอ๋อ
เอ อ เอ อ
โอเคเอาใหม่
เอาใหม่ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ลบยี่สิบสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
บวกสิบห้า
สิบห้า
บวกสอง
สอง
ลบสิบสี่
สิบสี่
คำตอบคือ
สามสิบห้า
ถูกต้อง
จริงๆก็ไม่ยากนะ
ไม่ยาก
เออถ้าทำเรื่อยๆจนชินมันก็น่าจะเป็นเทคนิค
เออถ้าชินอ่ะมันจะเร็วเออ
อืมโอเคและนี่คือหลักการไวคิด
ไวคิด
ไวคิดโอเค
อืมอ่า ต่อไปไม่ได้เป็นการใช้มือละเออ
อ่าเพิ่มเติมเหรออ่าท
อ่าเป็นเพิ่มเติมอันนี้เป็นเทคนิคที่แบบบวกเลขเป็นเลขที่เรียงกัน
ำอืม
เลขที่เรียงกันสิบตัว
สิบจำนวนอ่า
เออสิบจำนวนเช่น
อืม
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบ
อ่ะจิ๋วลองคิด
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่
บวกห้า บวกหก <laughs> บวกเจ็ด บวกแปด <laughs> บวกเก้าแล้วชุดมึงได้ด้วยนะวันนี้สีขาวนะ
นะโมเล็งเล็งกิ้วเล็งเล็งเจ้า
บาปชิบหาย คำตอบ
ตอบ หนึ่ง
หนึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
หนึ่ง เออกูก็รู้แล้วแหละ
คือหลักการมันก็คือคำตอบอะ
อืม อืม
ในหลักหน่วยอะลงท้ายด้วยห้าเสมอ
คือเอาสิบจำนวนมาบวกกันคำตอบจะลงท้ายด้วยห้าเสมออืม
อ่าลงท้ายด้วยห้าเสมอส่วนหลักหน่วยกับหลักร้อยอะ
อืม อืม
คือให้นับตัวที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าเอามาเป็นคำตอบ
อ๋อไม่งงก็
อ่างงไหม เอออย่างเช่นหนึ่งถึงสิบใช่ไหมบวกกันคำตอบก็คือหลักที่ห้า
อ่า อืม
ก็คือห้า
ห้า
แล้วก็ลงท้ายด้วยห้าก็คือ
ก็เป็นห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
แต่ว่าต้องเป็นเลขที่เรียงกันเหรอ
ใช่ต้องเป็นเลขที่เรียงกันลองดูไหม
อ๋อโอเค ลองดู
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ
บอกโจทย์แต่นี่อะกูนอนพอดี
บวกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองบวกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบวกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่บวกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า
อ่ะตอบเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยไม่ใช่ต้องเป็นหนึ่งแสนเอาเติมห้าใช่ไหมก็เป็น
มันต้องหลักหน่วยก่อน เออ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าอ่า
ใช่ถูกต้อง
โอเค ดี
ลองล้านไหมลอง
ลองลองลองก็เริ่มนะ
<laughs> ต่อไปเป็นเทคนิคการคูณมันต้องเป็นเลขที่เหมือนกันคูณกับเลขที่เหมือนกันแต่ว่าต้องลงท้ายด้วยห้าเช่น
อืม อืม อืม
สิบห้าคูณสิบห้า
อ่า
ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าหลักการมันก็คือข้างหลังจะต้องอะไรเนี่ยมึง ข้างหลังคำตอบของหลักหน่วย
อืม
กับหลักสิบจะลงท้ายด้วยยี่สิบห้าเสมอแต่หลักข้างหน้าคือให้เอาเลขที่เป็นตัวตั้งอ่ะคูณกับเลขที่อยู่ถัดไป
อืม อืม สมมติว่าสิบห้าคูณสิบห้าก็จะลงท้ายด้วยยี่สิบห้าก่อน
อ่าอืม
แล้วก็เอาจำนวนตัวตั้งคูณกับตัวถัดไปเช่นหนึ่งคูณสองก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบห้า
เอาหนึ่งเออ ใช่ ใช่ สอง สองร้อยยี่สิบห้าถูกต้องจ้า
ไหนลองไหนลอง
อ่าไหนลองเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า
อืม เจ็ดสิบห้า ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า
ถูกต้อง คิดเลขเร็วจังเลยอ่ะ
พอดีที่บ้านสอนไว้ดี
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่กูก็ตายเหมือนเดิม
ไม่ได้แล้วไม่ได้
เอออันนี้ดีนะอันนี้น่าจะได้ใช้
อ่า เวลาไปสั่งข้าวอะไรอย่างงี้สามารถใช้ได้
อืม ใช่พยายามเลือกเมนูที่ลงท้ายด้วยห้า
ใช่ลงท้ายด้วยห้าถ้าถ้าลงท้ายด้วยหกเจ็ดบอกไม่เอา
ไม่เอาไม่กินไข่ดาวบวกเจ็ดบาทเงี้ยไม่ไม่เอาละไม่กิน
ไม่ไม่เอาเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสูตรหนึ่งไม่กินต่อไปเป็นเทคนิคการหารบ้าง
การหารเอ้ยอันนี้ดูดีดูได้
หารหารอะไรก็ตามที่หารด้วยยี่สิบห้า
แหมเลขห้ามาบ่อยนะเพราะว่าอะไรง่ายสุด
ยี่สิบห้า ง่ายสุดเช่นหนึ่งร้อยหารยี่สิบห้าให้เอาจำนวนนั้นน่ะคูณสี่ก็คือหนึ่งร้อยคูณสี่
อืม อ่าอืม
ได้สี่ร้อย
อืม
แล้วใส่จุดทศนิยมสองตำแหน่งข้างหลังเหลือเท่าไหร่
สี่
เหลือสี่ก็คือหนึ่งร้อยหารยี่สิบห้าเท่ากับสี่
อ๋อ อืม สี่อ๋อ
อย่างงี้ อ่าลองเลขอื่น
เยอะๆมา
สองร้อยหารยี่สิบห้า
หารยี่สิบห้าก็เป็น แปด
ถูกต้องเป็น
และนี่ก็คือทั้งหมดของเทคนิค
อืม
อืมเปิดโรงเรียนได้
ของเราเปิดโรงเรียนได้
อืมถ้าคลิปหน้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะทั้ง YouTube แล้วก็
อืม อืม
Facebook พี่น้องป .สี่ ได้เลยนะคะ
จ้ะก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วชอบอยากไปทดลองทำเองแล้วมีข้อสงสัยก็สามารถ
อืม
inbox มาถามเราได้เดี๋ยวจิ๋วจะเป็นแอดมินที่คอยตอบ่คำถาม
อืม ใช แต่ว่ารอหน่อยนะคิดช้า ถ้าใครชอบก็กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ แชร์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 
แชร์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  แชร์